มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออมสินปล่อยสินเชื่อประชารัฐ เพื่อผู้สูงอายุ กู้ได้สูงสุด สองแสน ค่ะ ธนาคารออมสินนะคะ นอกจากปล่อยสินเชื่อเงินกู้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่น สินเชื่อพลังฐานราก หรือว่าให้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย แล้วรู้หรือไม่คะธนาคารออมสินยังให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุด้วย ด้วยการออกสินเชื่อประชารัฐ เพื่อผู้สูงวัยให้กู้รายละไม่เกิน สองแสน บาทต่อคนนะคะ ส่วนรายละเอียดและก็เงื่อนไขการกู้ยืมเงินเป็นอย่างไรนั้น เช็คเงื่อนไขได้ จุดเด่นนะคะ เพื่อเป็นทุนหรือว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจทดแทนการใช้หนี้นอกระบบค่ะ รายละเอียดสินเชื่อนะคะ จำนวนเงินกู้ให้กู้ตามความจำเป็น และก็ความสามารถในการชำระคืนไม่เกิน สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน ทุกประเภทต้องไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ โดยผู้สูงอายุนะคะที่สามารถกู้ได้ต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเมื่อรวมเวลาในการผ่อนแล้วต้องอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เช่น อายุ หกสิบสอง ปียื่นกู้แล้วก็ผ่อนชำระ สี่ ปี แบบนี้กู้ได้ รวมระยะกู้และผ่อน หกสิบหก ปีไม่เกินกำหนดค่ะ อายุ หกสิบหก ปีนะคะ ยื่นกู้แล้วก็ผ่อนชำระ สาม ปี แบบนี้กู้ได้ รวมระยะกู้และผ่อนนะคะ หกสิบเก้า ปีไม่เกินกำหนดค่ะ อายุ หกสิบเก้า ปียื่นกู้ผ่อนชำระ สาม ปี แบบนี้ไม่ได้นะคะ รวมระยะกู้และผ่อน เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเกินกำหนดค่ะ ธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยตามเกณฑ์ของสินเชื่อนะคะ ต้องกู้แล้วก็เลือกผ่อนไม่ต่ำกว่า สาม ปี หรือว่า สามสิบหก งวด และไม่เกิน สิบ ปี หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ งวดค่ะ ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามธนาคารกำหนด ระยะเวลาชำระเงินกู้ ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ แล้วก็ดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่า สาม ปี รายละเอียดสมัครนะคะ คุณสมบัตินะคะ เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบการอาชีพค้าขาย บริการและก็ผลิตสินค้า อุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่าย มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ มีสถานที่ประกอบอาชีพที่อยู่อาศัยที่แน่นอน สามารถติดต่อได้ หลักประกันนะคะ ให้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสย โครงการค้ำประกันสินเชื่อ เพื่อผู้ประกอบการค้ำประกันโดยลูกค้าเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมค้ำประกันในอัตราร้อยละสองต่อปีค่ะ ของภาระค้ำประกันนะคะ ตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไปตลอดอายุสัญญา ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ